ไม่ใช่เราไม่รู้นะ แต่ไม่พูดใช่ไหมคุณยาย กล้วยน้ำว้าลูกเหลืองงามน่าทานมากค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเก๋จะทำกล้วยบวชชี เดี๋ยวรอนี้ก่อนจะทำสองอย่างพร้อมกันเดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี งง จะตกลงจะทำอะไรแน่ ก็เลยอ่ะ ทำทีละอย่างดีกว่า เดี๋ยวถ้ามันมันไม่ได้เวลายังไงก็ลงกลางคันได้ <laughs> นี่นี่เกือบใช้ได้แล้ว เดี๋ยวจะรออีกแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะ love สิบแปดนะคะ ฝากกด love กดไลค์ด้วยนะคะ thank you so much นะคะ หมูพี่บู thank you thank you ไอ้ดา เก๋เก๋แปลไม่ถูกนะคะ น้องดา <laughs> น้องดาบอกกวนกวนน้องอีกแล้ว <laughs> เรียกหาน้องอยู่เรื่อยเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ เราก็ไปไม่ทันเช้าเมื่อจริงๆอ่ะ นั่งรอน้องดาตั้งแต่เท่าไหร่นะเจ็ดโมงครึ่งตื่นมาเออโอเค น้องดามาแปดโมงโอ้ แปดโมงก็ยังไม่มา เราก็เลยไปดูคลิปธรรมดา เนี่ยดูคลิปธรรมดาเสร็จ เขาเรียกกินข้าว เขาเรียกกินข้าวก็เลยต้องออกมากินข้าว ถ้าเขาไม่เรียกเราก็นั่งอยู่นั่นแหละ คนอื่นเรียกกินข้าวเราก็เลยต้องออกมากินข้าว เข้าไปอีกทีน้องดาลงแล้ว พี่เก๋ทอดอะไรคะปลาดุกค่ะปลาดุก ปลาดุก ทอดเสร็จแล้วน้องดา พี่จะพอแล้วเหลืองแล้ว พี่จะผัดเผ็ด ผัดอันเนี้ยผัดชาปลาดุกอ่ะน้องเอน้องน้องดา ผัดชาปลาดุก ตำพริกเสร็จแล้ว นี่ เอาออกแล้วเอาออก น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวปิดไฟแป๊บหนึ่ง ผัดชาปลาดุก พี่ตำพริกไว้เสร็จแล้ว ตำพริกไว้แล้ว เพราะว่าจะให้มันกรอบนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นมันจะ มันจะเป็นเนื้อนุ่มๆข้างในอ่ะมัน พี่เขาไม่ชอบกินให้มันนุ่มๆให้มัน ให้มันแห้งๆนิดนึงเนี่ยประมาณเนี้ย ถ้า เนี่ย น่ากินไหม อุ้ยลืมดูบ้านนี้ ใครมาเนี่ยไก่น้อย <laughs> อุ้ยตายแล้วขอโทษทีไก่น้อยพี่มีเครื่องเดียวพี่เลยมองไม่เห็นนี่นะคะหมูเออไม่ใช่หมู ปลาดุกนะคะปลาดุก เดี๋ยวเราผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อน เรา เอามาผัดฉ่าอีกที ปลาดุกทอดนะคะเป็นปลาดุกทอด นี่ ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเราเอามาเอาน้ำมันออกจากกระทะก่อน เดี๋ยวเรามาผัดพริกกันนะคะ ผัดพริกปลาผัดฉ่านะคะ ขออนุญาตตักน้ำมันออกแป๊บหนึ่ง ครกก็วางอยู่ตรงนี้ ขอบคุณนะคะ พี่ไก่หมูพี่บู thank you so much นะคะ พี่ไก่ พี่เก๋ทอดอะไร ทอดปลาดุกค่ะน้องดา ใหญ่เท่าขาเรา <laughs> โอ้โห ใหญ่เท่าขาเลยเหรอ ใหญ่เท่าขา เดี๋ยวเอาน้ำมันออกจากกระทะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราใช้กระทะอันนี้แหละ ทอด เอ่อ ผัด ผัดเผ็ด ผัดฉ่าต่อ เดี๋ยวมันมีตัวเขาเรียกอะไรนะ กากขยะในในเนี้ย เดี๋ยวเราไปกองอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เอาออกก่อน ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ I love you นะคะน้ำมันจะหกใส่ขาเราไหมเนี่ย น้ำมันจะหกใส่ขาเราไหมเนี่ย ขอเช็ดกระทะแป๊บหนึ่ง มันจะมีตัวเศษ เศษเนื้อปลาเนาะที่มันร่วงร่วงเนี่ย ได้ละขอบคุณหลายๆนะคะ